หมูเป็นสัตว์เลี้ยงที่รู้จักกันดี มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสุกร การเลี้ยงหมูมีมาเป็นเวลานานหลายพันปี ประเทศจีนเป็นชาติแรกที่เริ่มเลี้ยงหมู ต่อมาได้แก่ ประเทศอังกฤษ ในปัจจุบันการเลี้ยงหมูมีแพร่หลายทั่วโลก หลายประเทศในแถบเอเชีย ยุโรป และอเมริกา ได้ปรับปรุงการเลี้ยงหมูจนได้ผลดีสามารถนำผลิตผลจากหมูมาเป็นสินค้าส่งออก ไส้กรอก แฮม เบคอน และอาหารกระป๋องอื่น ๆ ที่ทำจากเนื้อหมูเป็นที่นิยมรับประทานกันทั่วไป เนื้อหมูอุดมด้วยโปรตีนและไขมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ใช้ประกอบอาหารได้หลายชนิด เราควรทำให้สุกด้วยการลวก ต้ม หรือทอดก็ได้เพื่อป้องกันพยาธิที่อาจมีอยู่ในเนื้อหมูดิบ หมูหรือสุกรเป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ ซึ่งมีบรรพบุรุษคือหมูป่า สามารถจำแนกเป็นสปีชีส์ย่อยของหมูป่า หรือเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งแยกต่างหาก หัวและความยาวลำตัวอยู่ระหว่าง 0.9 ถึง 1.8 เมตร ตัวโตเต็มวัยหนักระหว่าง 50 ถึง 350 กิโลกรัม สุกรแม้จะเป็นสัตว์กีบคู่ ซึ่งมักกินพืชเป็นอาหาร แต่กินได้ทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารเหมือนกันกับบรรพบุรุษหมูป่า สุกรมีวิวัฒนาการกระเพาะอาหารใหญ่ขึ้น และลำไส้ยาวขึ้น เพราะพืชย่อยได้ยากกว่าเนื้อ
ทำไมหมูถึงอยู่คู่มนุษย์มาอย่างยาวนาน หมูเป็นสัตว์โตเร็วและแพร่พันธุ์เร็วมาก เลี้ยงง่าย สามารถปล่อยให้หากินเองได้ และการนำมาทำอาหารก็สามารถทำได้หลากหลายเมนู ทั้งยังสามารถนำมาแปรรูปได้อีกด้วย ดังนั้นการเลี้ยงหมูคือการได้มาซึ่งโปรตีนแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยของคนสมัยก่อน ไม่ต้องให้อาหารมันด้วยซ้ำ เลี้ยงแบบปล่อยๆ รอหมูโตแล้วจึงนำมาทำเป็นอาหาร ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลในการเลี้ยงหมูไว้เพื่อรับประทานมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุโรปจนถึงจีนเลยครับ
การจัดการเล้าหมู 1. การล้างทำความสะอาดโรงเรือน ผนังคอก และอุปกรณ์ในครัวเรือน 2. ซ่อมแซมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งาน 3. สำหรับสุกรหลังหย่านมต้องการความอบอุ่นในเล้าคอกและต้องมีที่รองนอนพร้อมไฟกกสัตว์ 4. มีการจัดส้วมให้เป็นที่เพื่อให้สุกรถ่ายในที่ที่กำหนด 5. มีการควบคุมปริมาณแก๊สภายในโรงเรือน
โรคของหมู 1. โรคอหิวา อาการคือลักษณะผิวหนังมีปนเลือดออกที่ใบหู จุดเลือดออกตามผิวหนัง วิธีป้องกันโรคอหิวา ทำวัคซีนเมื่อลูกสุกรอายุประมาณ 6 สัปดาห์ สำหรับพ่อแม่สุกรทำวัคซีนทุก 6 เดือน 2. โรค PRRS อาการคือลูกสุกรแท้งเต้า นมแม่ฝ่อหรือเหี่ยว ลูกสุกรนอนสุ่มตาบวม ท้องเสียและหายใจแรง วิธีป้องกันโรค PRRS สุกรสาวทดแทนควรมาจากแหล่งที่ปลอดเชื้อไวรัส PRRS ก่อนนำเข้าร่วมฝูง ต้องมีระยะพักในโรงเรือนแยกต่างหากเพื่อเตรียมพร้อมและปรับสภาพอย่างน้อย 2 เดือน วัคซีนป้องกันโรค PRRS ทั้งชนิดเชื้อเป็นและเชื้อตายสำหรับใช้ในการควบคุมโรค หมูจัดอยู่ในไฟลัมคอร์ดาตา คลาสแมมมาลี ออเดอร์อาร์ทิโอแดกทิลา แฟมิลี่ซูอิดี จีนัสซุส สปีชีส์โดเมสติคัส
สายพันธุ์ของสุกรนะครับ สุกรแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. สุกรประเภทมัน เติบโตช้า รูปร่างอ้วนกลมสั้น มีสะโพกเล็ก ประสิทธิภาพในการให้ลูกต่ำ เลี้ยงลูกไม่เก่ง เช่น พันธุ์เหมยซาน พันธุ์จินหัว 2. สุกรประเภทเบคอน มีเนื้อที่เหมาะสมต่อการทำเบคอน เนื้อมาก มันน้อย น้ำนมมาก ลำตัวยาวและบางกว่าพันธุ์อื่น ให้ลูกดกเลี้ยงลูกดี เช่น พันธุ์แลนเรซหรือพันธุ์หูปก 3. สุกรประเภทเนื้อ พัฒนามาจากพันธุ์แลนเรซ ซึ่งมีลำตัวสั้นและบาง เช่น พันธุ์ดูร็อก